สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เตรียมแถลงอาการล่าสุด สิ้นสุดการรอคอย คิตตี้ เอ เตรียมแถลงอาการล่าสุด เอส กันตพงศ์พรุ่งนี้ ล่าสุด คิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของเอส กันตพงศ์เตรียมแถลงอาการล่าสุดของสามี โดยจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พร้อมแพทย์และเอ ศุภชัย สิ้นสุดการรอคอยของแฟนคลับแล้ว ล่าสุดครอบครัวเตรียมแถลงอาการล่าสุด เอส กันตพงศ์หลังเอ ศุภชัย ผู้จัดการดาราชื่อดัง แจ้งข่าวดีปาฏิหาริย์มีจริง ซึ่งได้วันและเวลาแถลงเป็นวันที่ 22 มิถุนายน 2566 เวลา 16 นาฬิกา โดยก่อนหน้านี้มีภาพหลุดจากเพจ ซึ่งเป็นภาพของเอส กันตพงศ์ลุกขึ้นมานั่ง ยกมือไหว้ หลังหลวงพี่อุเทน เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล แต่ไม่ได้มีการยืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ก่อนจะลบไป จากนั้นเอ ศุภชัย ได้เดินทางเข้าเยี่ยมเอส กันตพงศ์เผยทิศทางการรักษาดีขึ้น จนน้ำตาไหล ลั่นปาฏิหาริย์มีจริง และเผยว่าครอบครัวเตรียมแถลงข่าว ต่อมาคริสติน่าภรรยาเอส กันตพงศ์ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าทางครอบครัวขอบคุณพี่เอ ศุภชัย ที่แวะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะ ครอบครัวเตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพร้อมแพทย์และพี่เอ เพื่อแจ้งอาการของสามีดิฉันให้ทราบอย่างเหมาะสม จะได้ไม่มีข้อมูลเท็จใด ๆ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวค่ะ โปรดอดใจรอและให้เวลาพวกเราอีกหน่อยนะคะ พวกเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่ และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของพวกเราค่ะ ขอบคุณมากที่เข้าใจ และยังคงสนับสนุนพวกเรานะคะ ล่าสุดกำหนดการแถลงข่าวเอส กันตพงศ์ล่าสุดคือวันที่ 22 มิถุนายน 2566 เวลา 16 นาฬิกา โดยจะมีคิตตี้ ภรรยา พร้อมด้วยทีมแพทย์ และเอ ศุภชัย ร่วมแถลงข่าวด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ